รับชมเป็นเพียงแนวทางนะครับ รับชมแค่ความบันเทิงเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
สูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอาจารย์ท่านใดไม่มีสูตรไหนที่จะให้เข้าตลอดเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องมีผิดมีถูกมี พลาดกันบ้างครับเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ว่ากันนะครับ เป็นเพียงแนวทางเล็กๆน้อยๆที่คนเมืองตากนำมาฝาก พ่อแม่แม่ FC นะครับ
ค่ะ
ก็ ถูกผิดก็ไม่ว่ากันก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ
ค่ะ
สปป.ลาวนะครับ หรือ ลาวพัฒนาเนาะเรียกสั้นๆนะครับ สั้นๆลาวนะครับ ที่รู้จักกันทั่วไปนะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับ วันที่ 30 พฤษภาคม 68 เนาะ
ค่ะ
ชัดบ่เนาะนี่ ได้เห็นอยู่เนาะครับเนาะ
ชัดค่ะ
ชุดวินนะครับ ลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ ไม่ได้เน้นตัวเจาะเนาะ ส่วนตัวเจาะ ลุงไก่ก็เจาะให้นะครับ3ตัวลุงไก่จับคู่ให้2หางนะครับ
ค่ะ
2ตัวก็6หางนะครับ
ค่ะ
จาก6หางก็จะเหลืออยู่3หางเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้เหลือ3หางนะครับ ก็อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ทั้งชุดวินแล้วก็ตัวรูดวิ่งก็จะอยู่ ด้วยกันทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ใครชอบ ตัวไหนเลย ชอบชุดไหนหรือว่าชอบแบบชุดเต็มหรือว่าชอบชุดเจาะหรือชอบชุดวินก็ไป แล้วแต่
ค่ะ
FC นะครับเนาะ
ค่ะ
จะนำไป เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวลุงไก่จะทำเป็นตัว วงกลมให้นะคะท่านผู้ชม จากตัวชอบที่ลุงไก่ชอบ ทั้งหมด6คู่เนาะที่ลุงไก่คัดออกมาจากชุดวินนะจ๊ะท่านผู้ชมลุงไก่ก็จะมาวงกลมเป็นตัวชอบพิเศษของลุงไก่เนาะซึ่งลุงไก่ก็บอกว่าไม่ได้เน้นนะจ๊ะท่านผู้ชมก็เป็นตัวชอบส่วนตัวของลุงไก่จ้ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณแนวทางลาวพัฒนาของคนเมืองตากจ้ะ
ที่ลุงไก่วงกลมเนาะลุงไก่ไม่เน้นนะครับ สูตรของลุงไก่แนวทางของลุงไก่นะครับ จะไม่มีเน้นนะครับ
ค่ะ
ที่วงกลมไว้คือชอบนะครับ ชอบส่วนตัวเนาะ ที่ไม่ได้วงก็ชอบนะครับ แต่ว่าชอบลงมาน้อยหนึ่งนะครับอันนี้จะชอบมากกว่าเนาะเป็นพิเศษนะครับ ชุดวินนะครับ อยากถูก2ตัว3ตัว4ตัวนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ
ไม่แน่บางทีอาจจะมา4ตัวก็ได้เนาะ
ค่ะชุดวินก็มี425 306จ้ะ
ครับตัวหลักเด่นลูกวิ่งครับฟันไม่เดียวตัวเดียวเนาะเหมือนกันเนาะเด่น2ลูก2วิ่ง2นะครับรอง0นะครับเด้อรอง0
ค่ะ
มีสิทธิ์มาทั้งหลักแล้วก็รองนะครับหรือไม่แน่อาจจะมา
ค่ะ
ด้วยกันก็ได้เนาะอาจจะมาทั้งหลักแล้วก็รองนะครับ
ค่ะ
ไม่แน่ถ้าไม่มาเลยก็จะมาตรงนี้นะครับ
ขอให้
ไม่มาตัวไหนก็ต้องมาตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะขอให้มาในชุดวงกลมเหมือนที่ผ่านมานะคะ
ชุดวิน ไม่ค่อยพลาดนะครับพลาดก็จะพลาดน้อยนะครับ
ค่ะ ชุดวินแล้วก็ชุดที่เป็นชุดออกกำลังกายเนาะส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดนะคะท่านผู้ชม
นอนดีๆบัง ออกไปก่อน
ก็เป็นแนวทางของคนเมืองตากนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณค่ะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงไก่ Channel นะครับ เพจคนเมืองตากเฟซคนเมืองตากแอปแดงลุงไก่ Channel ลุงไก่พารวยนะครับพอจบแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากครับ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ